สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game zone นะครับผม อ่า ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับผมว่า ไอ ดี ใครโอ้ ไอ ดี ผมเองนะ เป็น ไอ ดี รองนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาบอสแสงตัวใหม่นะครับผม อ่า ก่อนอื่นก็ต้องจัดทีมก่อนนะ คือแบบมันก็ต้องมีทริคนิดหน่อยนะ บอสตัวใหม่มันธาตุแสงใช่ปะ เราก็ต้องเอาธาตุมืดไปล่อเว้ย แบบ เรามีติกิธาตุมืดเราก็ต้องเอาธาตุมืดไปล่อธาตุแสงออกมา อ่า มันเป็นสูตรนะ คือแบบทำตามได้นะครับผม เชื่อผมได้แน่ โอ้โห ผมนี่ลองมาแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องแบบเปิดชิมลางก่อน กาชา เจ็ดจุดห้า ปี อ่าครับผม ผมก็อยากได้ตัวชนนะ ไอ ดี นี้คือผมยังไม่มีตัวชนนะ มีแค่ไอพี่เจิดนะ คือแบบแร่โคตรเยอะอะ สองพันห้าร้อย เกียร์รถแร่ผมก็ไม่มีด้วยอะ เปิดไปครับ อึบ อือหือ ขาวซะนานเลย โอ้ ใช้ไม่ได้ครับ นี่ก็ไม่ไหวครับ โอ้ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย โอ้ อันนี้ก็ไม่ไหวอะ ไม่ไหว โอ้โห เฮ้ยมันเกลือแล้วนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ เป้าหมายเราคือบอสแสงนะครับผม ตัวอื่นเราก็เอาไว้ก่อนนะ มาครับ แต่ขอไอ้บาวไฟเถอะนะ มาหน่อย โอ้โห อันนี้ก็เกลือครับ เกลือครับ โอ้ เกลือครับผม อันนี้ก็เกลือ นี่ก็เกลือ นี่ก็เกลือ เฮ้ย จะไม่มีตัวใช้ได้จริงเหรอเนี่ย ไอ้รอบสุดท้ายแล้วนะ แต่เราต้องไม่หวั่นไหวครับ ไปต่อครับ เป้าหมายเราคือบอสแสงนะ เอ้ย มาเกลือแค่นี้เราไม่มีอะไร โอ้โห บาริต้า ไซมอน ไซมอน เออ เออ อะไร อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันก๊อปวางแบบนี้เลยเหรอ อุ้ยเกินแบบนี้อ่ะ คือแบบ เฮ้ย ตั้งหลักไงอ่ะทีนี้อ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ออกมาตั้งหลักก่อนแป๊บนึง เรา บอสดิ เราเอาบอสแสงอ่ะ มา ถ้าได้เปิดได้ห้าตัวนี่คือเปิดเกียร์เลยนะ มาครับ มันต้องมาอยู่แล้วแหละ เอาธาตุมืดมาล่อขนาดนี้อ่ะ ธาตุแสงก็ต้องมาดิ โอ้ย หัวขโมย ไม่เป็นไรครับ มา อันนี้คือของจริงนะ ของจริงแล้วนะ หมดนี่คือหมดนะ มีสามร้อยบี้อ่ะ กว่าจะเก็บได้อ่ะ มาครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกัน นาทีระทึก ปาบเขาให้ โอ้โห บ่าวสมาชิกแก๊ง ยังจะตามกันมาอีกเนาะ ฟองสบู่ ครูฝึกทหาร รถขนแอปเปิล เจสสิก้า นาวิก โอ้โห หมดครับ สรุปแล้วไอ้สูตรที่เอาตัวมืดมาล่อนี่คือ อย่าไปหาทำนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับผม เปิดปกตินี่แหละครับ โอ้โห เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย สรุปก็ไม่ได้นะ ผมก็ต้องขอจัดทีมเข้าเหมือนเดิมก่อนนะ ไม่น่าเล่นสูตรเลย โอ้โห นึกว่าจะได้ ที่ไหนได้ ก็ไม่ได้อยู่ดี ไหนวะตัว โอ้โห ผมก็จะย่อยทิ้งให้หมดเลยนะ ไอ้พวกนี้อ่ะ เอาไปทำแร่ม่วงนะ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า คนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่ๆนี่คือ ถ้าได้ตัวพวกนี้มาเยอะๆนี่คือแบบไม่ต้องเก็บไว้นะ มันใช้ไม่ได้ครับ เอาไปย่อยทิ้งเลยครับ มันจะทำให้เราได้แร่ไปเล่นห้องทดลองนะ อ่า ขอจัดทีมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปย่อยทิ้งให้หมดเลย คอยดูดิ อืม ไอเราก็นึกว่าจะได้ เดี๋ยวรอผมเก็บรูบี้ใหม่ก่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่ มันต้องออกแหละ ยังไงผมก็จะเอาให้ได้อะ ไอตัวนั้นน่ะ คือผมไม่เคยได้เจมมืดเลยนะ ทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี รอง เดี๋ยวไอ ตัวนั้นน่ะ ผมก็จะเอามาให้ได้อะ บอสแสงอะ แต่ ไอ ดี นี้ผมก็เพิ่งสร้างเหมือนกันนะ ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยด้วยซ้ำนะ ไอ ดี นี้อ่ะ อ่า สำหรับใครที่ไม่รู้ผม เพิ่งเล่นนะ ไปครับ ย่อยทิ้งให้หมด เราเก็บไว้มันก็จะนำพาความเกลือมาให้เรานะครับ ย่อยได้ก็ย่อยไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้นะ อ่า ย่อยไปเลยครับ เราก็ต้องดูดีๆด้วยนะ ถ้าตัวไหนที่มันพอใช้ได้เราก็เก็บไว้ก็ได้ครับ แต่ผมจะย่อยไปให้หมดเลยนะ อ่า ย่อยไปเลยครับ นี่ไม่ใช้ ไม่ใช้สักอัน ไม่มีอะไรให้ใช้สักอัน ย่อยไปครับ ย่อยเอาแร่ม่วงไปเล่นกระดานมันจะคุ้มกว่านะ เพราะฉะนั้นก็ย่อยไปครับ เอลิส เอลิสผมเล่นนะ ผมขาด damage น้ำพอดี เก็บไว้ก่อน โอเค รูนมีอะไรให้ย่อยไหม ไม่น่าจะมีอะ มีนิดเดียวเอง โอเค ไม่มีอะไรละ ก่อนจากกัน พี พี สักนิดสักหน่อย ไปครับ ผมนี่มันไม่มีดวงเรื่องเปิดกาชาเลยนะ คือแบบ เกลือได้ตลอดจริงๆอ่ะ เฮ้ยแต่อย่างน้อยผมก็มีเอลิสกับติกินะ ทำให้ทีมผมเล่นได้ อ่า ไปเลยครับ แต่ยังไม่มีแท้งนะ จะว่ามีมันก็มีไอ้เจ้าลุยเจิดอะไรแต่แร่อย่างเยอะ โอ้โห ใครจะปล่อยออกมาได้วะเนี่ยขนาดนั้นน่ะ ก็ ไปครับ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ